มีคนสงสัยนะครับว่าครอบครัวขนาดเล็กถึงกลางเนี่ยจะต้องปลูกสักกี่กระถางดีถึงจะมีต้นหอมไว้เด็ดกินได้ทุกๆวันและตลอดไปโดยที่เราซื้อแค่ครั้งเดียว และสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ไม่สิ้นสุดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจำนวนการปลูกที่ไม่เยอะจนเกินไปสามารถดูแลกันเองในครอบครัวได้ง่ายๆถ้าถามแอดมินแอดมินก็จะแนะนำที่ 5 กระถางนะครับเพราะว่า 5 กระถางเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องรอเขาแตกกอนานๆแต่ถ้าหากว่าเราเริ่มจากกระถางเดียวเนี่ยมันน้อยเกินไป เราจะต้องรอนานกว่าที่เขาจะขยายจำนวนได้เยอะๆให้เราได้กินบ่อยๆแต่ถ้าหากว่าเราเริ่มจาก 5 กระถางเนี่ยปลายๆเดือนแรกเนี่ยเราก็จะเริ่มเด็ดกินได้แล้วพอเดือนที่2เนี่ยพอเขาแตกกอมาใหม่เนี่ยจากตอนแรกที่เราปลูกไว้ประมาณ5กระถางเนี่ยสมมติว่ามันราวๆ20 ต้นใช่ไหมพอเดือนที่2เนี่ยมันก็อาจจะแตกมาอีกเท่านึงเป็น 40 ต้น 60 ต้นนะขยายไปเรื่อยๆคูณทวีอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดซึ่งมันเท่ากับว่าเราอะซื้อแค่ครั้งเดียวแต่ว่าช่วงแรกอะมันจะต้องรอนานหน่อยแต่ถ้าหากว่าไม่อยากเสียเวลารอนานๆขอให้เริ่มต้นจาก 5 กระถางนะครับสำหรับครอบครัวขนาดเล็กถึงกลางและหลังจากที่เข้าปลายเดือนที่ 2 ที่ต้นหอมแตกกออย่างเต็มที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีจำนวนที่เยอะขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีผักที่ปลอดสารพิษไว้กินได้ตลอดเลยดูแลบริหารจัดการได้ง่ายๆนะครับสำหรับ 5 กระถางเนี่ยในเดือนถัดไปก็อาจจะขยายเป็น 10 กระถางหรือเราจะไม่ขยายต่อได้เลยนะครับเราสามารถที่จะทิ้งไว้อย่างนั้นได้เลยแต่ว่าเราจะต้องคอยเติมดินแล้วก็เติมปุ๋ยให้เขาหน่อยเขาจะได้อยู่ให้เราเด็ดกินได้นานๆนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยต้นหอมนะครับยังมีคุณประโยชน์ในการแก้ไข้แก้หวัดและป้องกันการเกิดโลหิตจางมีสารต้านอนุมูลอิสระมีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับการดูแลจัดการก็ให้เราเนี่ยรดน้ำวันละครั้งนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินเดือนละครั้งแค่นี้เราก็จะสามารถมีต้นหอมเก็บไว้กินได้ตลอดทุกๆวันช่วยประหยัดค่ากับข้าวแถมได้ผักปลอดสารพิษ ไว้ทำกับข้าวในทุกๆมื้อโดยเฉพาะต้นหอมซึ่งถือว่าเป็นผักคู่ครัวไทยมาตลอดสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปปลูกต้นหอมไว้กินต่อนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจต้นพันธุ์ ให้ทักมาที่ใต้ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะให้คำปรึกษาและตอบแชทให้กับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้ต้นพันธุ์ไปปลูกสำหรับวันนี้กดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆไปแล้วครับบ๊ายบาย